สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ ครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station ครับ
โบครับจากช่อง Spirit Channel ครับ
นั่งคู่กันแบบนี้
กินกันอีกสินะ
เฮ้ยรอบนี้เราเอามาเองไว้โบ
อ่าเอามาอะไรมา
เออลูกเพจก็ส่งมาให้บะหมี่กึ่งรัสเซีย
ขอบคุณลูกเพจนะครับที่ส่งมาให้แล้วผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเป็นใคร
ครับ ไม่รู้ไม่รู้
อันอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาฝากมาที่ร้านสปิริตทอย
อืม
อ่าที่หน้าร้านนะแล้วก็มาฝากไว้บอกฝาก
อืม หน้าร้านที่สะพานเหล็กอ่ะ
อ่าแล้วก็ฝากบอกถึงพี่โบพี่ไป
มีสามรสเลยนะเว้ย โอ้โห
เฮ้ยเราคิดว่ารัสเซียไม่มีกึ่งมันมีกึ่งนะ
อ่านภาษารัสเซียออกด้วยอันนี้รสไก่
อื
อืมอันนี้เนื้อ
อ โอ้โห
โอ้อันนี้หมู
มึงอยู่รัสเซียมาเหรอ
เปล่ามีรูปให้ดู <laughs> ก็เนี่ยมีรูปไก่รูปเนื้อรูปวัวเนี่ยวัวแล้วก็รูปหมูอู๊ดนี่มีตั้งแต่หนึ่งเก้าแปดเจ็ด
แปลว่าอร่อยกันมานานละ
สองพันห้าร้อยสามสิบอ่ะก่อนจะมาถ่ายเราแอบไปศึกษาวิธีทำมาแล้ว
เอาอ่านภาษารัสเซียมา
Google Translate นี่แหละ มันเขียนอยู่ตรงนี้นี่
<laughs> อ่า
เหมือนบะหมี่กึ่งทั่วไปต้มในน้ำร้อนปิดฝาน้ำร้อนเทใส่ชามเอาบะหมี่กึ่งใส่ปิดฝาทิ้งไว้
อ่า
สามถึงสี่ นาทีมันเขียน สามถึงสี่ นาทีกินได้เลย
อ๋อ
อืม
ง่าย
ง่ายอันนี้ง่าย
โห ไม่ตอนแรกเราคิดว่าประเทศเขาน่าจะเป็นอาหารกระป๋องไม่น่าคิดว่ามีบะหมี่กึ่งครับมีด้วยประเทศ
ใช่บะหมี่กึ่งรัสเซีย
เพราะว่าเพราะผมไปยุโรปเนี่ยบะหมี่กึ่งนี่ไม่ค่อยมีนะอย่างเอาผมบอกก่อนนะ
อืม
ผมไปยุโรปเนี่ยไปบ่อยอ่าไปพวกเอ่อแถวอ่าอิตาลีฝรั่งเศสฮอลแลนด์อะไรอย่างเงี้ยอ่าสเปนเนี่ยไปซูเปอร์ไม่มีบะหมี่กึ่ง
อืม อิตาลีฝรั่งเศสอะไรพวกนี้ สเปนนะ ไม่มีหรอ
ไม่ค่อยไม่เห็นเลยแบบซองๆเงี้ยไม่ค่อยมีกล่องๆเงี้ยไม่มี
ไม่รู้อ่ะ เคยไปแต่ประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ฮ่องกงจีน
อ๋ออันนั้นไม่ต้องพูดมี
<laughs> สิงคโปร์
โซนเนี้ยมีหมดในเอเชีย
แม่งมีเต็มซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยเราลองเลยมั้ย
ลองเลยมาลองเลย
เออเอาอะไรก่อนเอาไก่แล้วกันใกล้มือ
อ่าไก่ใกล้มือก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแกะหมดสามรสเลยเหรอ
แกะให้ดูเลยข้างในชิมทุกอย่างต้องชิม
โอ้โหกิน
เขาส่งมาแล้วต้องกินต้องชิมทุกรส
เหรอมันไม่มีที่ฉีกอะ อ่านี่ นี่เป็นรสไก่
ไก่
อืม
ปึ๊บ อ๋อ
ภาษารัสเซีย <laughs> อ่านไม่ออกแต่ดูจากรูปแล้วเหมือนกับว่าเขาก็มีการเหมือนกับคัดคุณภาพมันรูปเหมือนห้องแลบอะ
โอ้โห
เหมือนการวิจัยคุณภาพแล้วว่ากินแล้วปลอดภัยอร่อย
เรารอดเรารอดกินแล้วเรารอดโอ้โหเนี่ยขอดูหน่อยข้างใน
เออ ปึ๊บโอ้มีอาวุธให้เว้ย
โอ้
มันมีอะไรบ้างวะเนี่ย นี่อะไรอะ ผงผงปรุง
ผงปรุง
อันนี้ผักแห้งนี่ไงโอ้ผักแบบ มีตั้งพริกแดงพริกเหลืองอะไรพวกนี้หมดเลย
โอ้โหนี่
อันนี้รสเนื้อ
ประเทศเราไม่มีรูปเนี้ยที่แบบนั่งวิจัยอาหารเลย
ไม่มีไม่มี มึงจะขยี้ประเทศตัวเองทำไมวะเนี่ย
<laughs>
มีมีบ้านมีคัตเตอร์ไหม พลาสติกแม่งก็เหนียวเหนียว
โอ้โห กะว่าแบบ
จะไม่ไม่ทำไม่ทำที่ฉีกอะไรอย่างงี้ด้วยไงนี่รสหมูเอ้ยเนื้อสีชมพูเป็นเนื้อเปิดปั๊บ
เนื้อเนื้อ
เหมือนกันปะวะ ผักคล้ายๆกันหรือเหมือนกันเหมือนกันเหรอมั้ง
อืม
แต่ผงไม่เหมือนมีอาวุธให้เหมือนกันอีกแล้ว
อันนี้คือรสเนื้อ
เนื้ออย่าอย่าจะสับสนนะเว้ย
อ่ะ อ่ะเอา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 มาวาง
เอามาคล้ายๆกันก่อนเดี๋ยวงงอันหนึ่งรสหมู
วางใกล้ๆก่อน อ่ารสหมูอ่ะเดี๋ยววางก่อนเดี๋ยววางก็จะไม่งง
รสหมูดูซิ เออเดี๋ยวงง
มันมีสีแบบอ่ะ หมู
แล้วมันก็ผักเหมือนกันแต่มันทำคนละสีวะต้องลองดูแล้วข้างในเป็นไง
ก็ลองดูว่ายังไง
นี่ผงปรุงรสปกติเอาซ่อมออกก่อน
ต้มออกโอเค เราต้องใส่น้ำก่อนหรือเทก่อน
มันไม่ได้บอกละเอียดขนาดนั้นอะเท่าที่แปลมานะมันแค่เขียนหลักๆเลยคือเอาน้ำร้อนใส่ปิดฝาสามสี่นาทีงั้นใส่ไปเลยก็ได้มั้ง
ลุยเลย ใส่เลยทุกอันใส่เลยทุกอันเลย
ก็อยากรู้ผักไงเพราะว่าสีมันไม่เหมือนกันแต่ฉลากมันก็เหมือนเหมือนกันเนี่ย
อ่ะลองเทก่อนเลยเทเทเทสีแต่ละสีก่อน
อ่ะอันนี้ มีอะไรบ้างเนี่ยอ๋อ
เฮ้ยมี
เพราะผักมันไม่เหมือนกันเว้ย
มีอันนี้ด้วยลูกชิ้นด้วย
อบแห้งอ่ะเพราะว่ามันจะมีเนื้อหมูเห็นไหมกลมๆเนี่ย
อ๋อมีลูกชิ้นด้วยลูกชิ้นเขาเรียกลูกชิ้นอะไรนะ
ชิ้นชิ้นชิ้นปลาแบบญี่ปุ่นนะ
เออแบบนี่เขาได้รับวัฒนธรรมจากญี่ปุ่นมา
เออนะ
เพราะว่ารัสเซียใกล้ญี่ปุ่นปะ
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยใกล้ดิมีฝั่ง
ตกตกภูมิศาสตร์
ไม่ฝั่งหนึ่งอ่ะใกล้ญี่ปุ่นอีกฝั่งหนึ่งก็ใกล้นี่คือเขาคุมทั้งสองฝั่งเลย
เหรอ ยังไม่ใส่ผงปรุงนะใส่แค่ผักแห้งดูก่อน
ไม่ใส่ผงปรุงอ่ะใส่แค่ผักให้ดู
อยากรู้ว่าผักมันเป็นยังไง เอาเหี้ยเหมือนกันเลย <laughs>
แล้วมึงจะเปลี่ยนสี
หรือว่ามันเป็นเม็ดเนื้อ ก็ไม่แน่เทเลยก่อนต่อไปไก่ เอ้า <laughs> เหมือนกันเลย
เฮ้ยสีไก่ไม่เหมือน
เดี๋ยว เหมือนป่าวะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนนี่ไม่มีลูกชิ้น
มีนี่ไงเนี่ย
อ้าวเฮียแล้วยังไงเนี่ย
อืมคล้ายๆกันหมดเลยวะ
ลูกชิ้นลูกชิ้นทำไมมันมีน้อยกว่า
อันเทผงปรุงเลยแล้วกัน จะได้ไม่งงอ่ะ
อืมอืมโอเคผมปรุงเลยอ่ะ
ต่อเนื่องกันเอาฝาไว้ใกล้นี่คือไก่ผงปรุงของไก่เป็นไง อือหือ โอ้โหแม่งเป็นก้อนเลยวะ <laughs> ลองดมดูดิ กลิ่นแบบไก่ๆบาร์บีคิวนะ
ไก่ บาร์บีคิว
เออเหมือนบาร์บีคิวเลยลองดูผงปรุงของเนื้อดูสิ ทำหลายอย่างพร้อมกันนี่ก็ กินกันมันอ่ะ เนี่ยถ้าเป็นชิ้นก้อนๆอย่างเงี้ยมันอารมณ์เหมือนมันชื้นนะจริงๆอ่ะ
ชื้นเหรอ
ที่รัสเซียอากาศเย็นไงมันเลยชื้น
อ๋อ
เนี่ยเป็นก้อนๆแบบเนี้ย
อ๋อรัสเซียอากาศเย็น
เออมันจะชื้นใช่เปล่าวะ อือหือ กลิ่นเข้มอ่ะ
อือหือเหมือนเนื้อเลย
กลิ่นเนื้อเข้มมากอ่ะอ่ะ
อันนี้อ่ะ
อันนี้เนื้อไปก่อนต่อไปหมู ไม่สีเหมือนไก่เลยวะ ไอ้อย่าเข้มกว่าเข้มกว่า
อ่ะอันนี้หมูนะ
หมูหมูหมู
อุดอุดนะนี่อุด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 
แต่กลิ่นจางมากเลยจางไหม
จางกว่าไก่แต่ไก่เข้มกว่า
เออ ไก่กลิ่นเข้มกว่าแต่ว่าสีจางกว่า
เอาละอันนี้ถ้าใส่น้ำร้อนต้องกี่นาทีครับไป
สามถึงสี่นาทีไง
งั้นใส่ทุกอันเลยครับ
เอาพอท่วมเส้นก็พอมั้ง
มันจะมีขีดอะแล้วก็เขาบอกให้พอ
เฮ้ยสูงไปเปล่า
มันต้องให้พอดี
มันกดไม่ค่อยออกเลยวะนี่เติมน้ำไว้ป่ะเนี่ย
เติมน้ำไว้ป่ะ
เติมหรอมั้ง จะได้กินกันไหมเนี่ย นี่อย่างเงี้ย เออ
อืม
พอเพิ่มเส้นพอละ
อ้าว โอเคส้มเส้นก่อนปะ
อ่ะปิดไปก่อนหนึ่งอัน แต่เราลืมดูอย่างหนึ่งนะเว้ย
อะไร
หมดอายุยังวะ ลูกเพจคงไม่ฆ่าหรอก
ไม่มั้ง
เฮ้ยไอพวกนี้แม่งกินอะไรก็ไม่รู้รำคาญเอาของหมดอายุให้แม่งแดกแล้วกัน
นะใจร้ายไปเปล่า
นี่ก็โหดร้ายไปแซวขำๆนะฮะ อ่ะอันนี้เนื้อ
อืม
ก็ดูปลอดภัยอยู่นะเป็นบะหมี่กึ่งไม่ต้องลุ้นอะไรมากแต่แค่อยู่ที่รสชาติแล้วล่ะว่าทางคนรัสเซียเขานิยมรสชาติแบบไหนกันจริงๆบะหมี่กึ่งรสเนื้อที่บ้านเรามีป่าวะ
ถ้ามีกึ่งมันก็ปลอดภัยไม่
มีไหมนึกไม่ค่อยออกบะหมี่รสเนื้อเนี่ย
เอาละมามีรสเนื้อเราไม่มีนะรู้สึกเราก็แบบว่าเออมัน แล้วแต่นะ
อ่ะ จับเวลา
เสร็จแล้วไวเหมือนโกหก
สามนาทีไงวงการมายา
ไปเปิดทีละอันเลยครับเชิญเลยครับ
เนื้อแล้วกันใกล้มือสุด
เนื้อโอ้โห
อือหือ กลิ่นดีป่าวะ
รัสเซีย
ดมดูดิ
เหมือนกึ่งทั่วไป
คลุกก่อนไหม
คุกคุกคุกเลยครับคุกเลยครับไปอือหือ
คลุกว่ะ โอ้แต่น้ำนี่แบบสีเข้มข้นอยู่นะ
สีข้นเหมือนเนื้อจริงๆเลยนะ
เออมาลองดู อีกทีดิ <laughs>
เหมือนหลุดเหมือน
จะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อมันก็ไม่ใช่อ่ะ
ก็เหมือนมาม่าญี่ปุ่นแบบ แบบ
เค็มมากอ่ะ
เค็มๆไม่ใช่มาม่าญี่ปุ่นแต่มัน
ไม่ใช่เค็มๆอ่ะเค็มเค็ม เค็มมากเลยนะเนี่ยจะบอกว่าใส่น้ำน้อยไปก็ไม่ใช่
มันก็พอดีนะตามสูตรชิมดิโอ้โห ถ้าถ้าเขาส่งมาแปลว่าอร่อยถ้าเขาไม่ส่งมาเขาไม่อร่อยเขาไม่ส่งมาให้เรากินหรอก
นั่นสิ เป็นไง อือ
เส้นนิ่มอร่อย
เส้นดีอยู่นะ
ขอชิมหน่อยดิเขาบอกว่าหนึ่งกล่องมีไม่กี่ชิ้นขอชิมอันนี้หน่อยนะ
ลูกชิ้นปลาแล้วนะ
อ่ะลูกชิ้นปลาอ่ะลูกชิมลูกชิ้นปลาก่อนแล้วค่อยชิมเนื้อนะ รสชาติเหมือนของญี่ปุ่นเลย
เขาซื้อสูตรญี่ปุ่นมาเปล่าวะ
มาเที่ยวคงใกล้กันมั้ง
ไอ้กลมๆที่เหมือนเนื้อ เหมือนโปรตีนเกษตรเลย
มึงแย่งกูพูดก่อน
ใช่ไหม
แย่งกูพูดก่อน
เหมือนโปรตีนเกษตรเวลากินอาหารเจ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมีตลาดรถยังไม่ลองเลย
มันเหมือนเพลินอะขออีกอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งเชิญเพลินเพลินเพลิน
มันไม่ได้แย่นะเว้ย
โอเค
แต่อธิบายรสชาติยากมากอะ
มันเค็มอ่ะมันเค็มแบบมันไม่ได้บ่งบอกความเป็นเนื้อแต่ความรู้สึกอย่างแรกคือเบสเค็มมันมาก่อนอ่ะคือไตพังอ่ะถ้ากินสองห่อ
มาเอาใส่ช้อนดีกว่า
ช้อนมาช้อนดีกว่า
ซ่อมแมงเล็กเกิน โอ้โหเฮียหกหกหก อือหือ มุมมามเลยมั้งหก
รสชาติมันเค็มแค่เนี่ยถ้ารสเบ็ดเค็มหน่อยถือว่าผ่าน
อืม
เค็มไปนิดอ่ะ
อาจจะต้องเติมน้ำเพิ่มขึ้นอืมต่อไปไก่
ทุกอย่างคือการทดลอง
อืมเดี๋ยวเขาส่งมาให้ชิมนะเริ่มกำลังคิดว่าจริงๆเนี่ย ไอเนื้อตรงเนี้ย
อืม
โปรตีนเกษตรเนี่ย
อ่ะลองชิมชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อนอ่ะชิมน้ำก่อนแล้วก็ชิมเนื้อ
มันเหมือนกันทุกอันนั่นแหละ อันนี้มีความเป็นสไปซี่นิดๆ
อ๋อใช่มันจะ แบบรสชาติมันซ่าๆ
แอบแอบแอบเผ็ดหน่อยๆอ่ะนิดนึงนิดนึงแบบพอรู้ว่าแอบใส่ไว้นะแต่ไม่ได้ทำอะไรคนไทยได้
อืมมันซ่าๆแบบ เออแบบโปรตีนเกษตรที่รสชาติเป็นยังไง รสเหมือนไก่ไหมเฮ้ยบางทีรสอาจไม่เหมือนไก่
เหมือนกันแหละ เหมือนกันเดียว แต่ถ้าให้เทียบระหว่างเนื้อนะกับไก่อ่ะเนื้ออร่อยกว่านะ
อืม
พอได้เส้นเข้าไปด้วย ต้องซดน้ำอ่ะ อันนู้นอร่อยกว่า
อันนู้นเค็มจริงแต่รสชาตินั้นเจ้มจ้นกว่าอันนี้มันแบบ
อืมอันนี้มันดูจางๆไงไม่รู้
จางๆเหมือนน้ำซุปไก่ใส่พริกไทยอ่ะ
หมูอูด โอ้โห
อืม
คลุกเหรอ
ไม่ใช่ต้มยำนะออกมา <laughs> แดงๆนี้
เออ
อืม
ชิม
มาชิมอีกที อืม
อีกทีดิ
เอาตรงๆไหมเดี๋ยวขอขอขออีกทีว่าใช่หรือเปล่าถ้าใช่ผมขอตอบก่อน อันเนี้ยไอ้สีเขียวเนี่ยไอ้ไก่
ใส่พริกไทย
พริกไทยอันเนี้ยใส่พริกป่น
เนี่ยใส่พริกป่น
อันน่ะใส่แบบผงเกลือ
มันใส่ซีอิ๊ว
สีเออซีอิ๊วเกลือเค็มเกลือเกลือ
ซีอิ๊วเค็มๆอ่ะ อ่ะไหนๆก็ลองมาแล้วอ่ะโปรตีนเกษตร ไม่ต่างกันเลย
ไม่บ่งบอกว่าเออเนี่ยความรู้สึกเป็นหมูอันนี้เป็นไก่นี่มัน
เฮ้ยแต่เขาขายมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ดหรือถ้าเทียบเป็นไทยก็สองห้าสามศูนย์เลยนะเว้ยสามสิบสามปีสามสิบสี่ปีนะเว้ยขายมาเนี่ย
มากินเส้นก่อน
ถ้าเขาเจอหมี่กึ่งบ้านเรานี่เขาไม่กรี๊ดกราร์ดวีไฟกระตู้ฮูกันเลยวะ
แค่แค่มาม่าต้มยำเขาคงกินแล้วล่ะ โอ้
อืม
ตกหก เส้นเนี่ยต้องบอกก่อนความรู้สึกผมนะเส้นเหมือนกันหมดเลยนิ่มเหมือนกันต่างกันแค่น้ำซุปพอเมื่อไหร่ใส่ผงอะไรก็แล้วแต่ที่ใส่เข้าไปแต่ละจานเนี่ย
อืม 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 ต่างกันตรงผงปรุงรสนั่นแหละ
อืมเรียกว่า
ผักเผือกอะไรเหมือนกันหมด
แต่ว่าโปรตีนเกษตรของเขาเนี่ยไม่มีความรู้สึกว่าอืมไม่ใช่โปรตีนเกษตรแล้วเออนี่เป็นไก่นะแบบเอ้ยรสไก่ไม่
อืมรู้สึกไม่รู้สึก ไม่ไม่ไม่ มันก็แป้งมันไม่ใช่เหรอวะโปรตีนเกษตรโดยรวมเป็นไง เอาแค่เส้นก่อน
นิ่ม
ดีกว่าบะหมี่กึ่งบางยี่ห้อในบ้านเรา
อ่าถ้าเทียบบ้านเรานะ
อ่ะเอาอย่างนั้นดีกว่า
บางบางยี่ห้อ
เส้นเขาโอเคอยู่
เส้นนิ่มบะหมี่เกรดแพงเลยดีกว่านี่เกรดเกรดนิ่มขนาดเนี้ยเกรดแพง
อืม เส้นดีอยู่เส้นดีอยู่
นี่แค่น้ำร้อนใส่แล้วอุ่นนะ
อืม มันไม่มีความเหมือนกับบางทีจะมีเจอบางบางจุดที่มันกลายเป็นแบบแข็งแข็งไตๆนิดหน่อยนิดที่ยังไม่ค่อยสุกดีอ่ะทีนี้น้ำซุปล่ะสามรสเนี้ยเนื้อไก่หมูเอาว่าชอบรสไหนดีกว่า
เออ อ่าใช่ เนื้อ
ใช่เนื้อไปก่อน
เนื้อเนี่ยดีที่สุดเลยไก่
ไก่มัน จางๆไงไม่รู้
มันไก่
มีกลิ่นพริกไทยเบา
อืมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเหมือนใส่มาม่าหมูสับอ่ะอันนี้เหมือนมาม่าหมูสับเลยแล้วก็
ๆเออ ไม่ไม่ไม่เหมือนนะ
ไม่ใช่มาม่า
คล้ายพริกป่นมันคล้ายๆของมาลาของตัวนะไม่จะพูดยี่ห้อทำไมเนี่ยกูตัดเปลี่ยนแล้ว
เออมาม่าหมูสับพริกป่น โอเคสามสองหนึ่งอ้าว
แล้วหมูอ่ะ
หมูมันเหมือนอะไรนะ
ไอเนี่ยไอบะหมี่กึ่งรสหมูสับที่ฮิตๆหน่อยอ่ะตัวพริกป่นมันนะตัวพริกป่น
เออใช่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 
แต่ตัวตัวรสซุปอ่ะไม่ได้ของบ้านเราอร่อยกว่าแต่ตัวพริกป่นที่เขาใส่ไปในเนี้ยเหมือน
อ่า ใช่ เหมือนเอามาจากโรงงานเดียวกัน
ไม่รู้เหมือนกันนี่รัสเซียนะเว้ยเฮ้ย
ไม่อาจจะสั่งพริกมาจากไทย
ส่งแต่พริกป่นไปอย่างเดียวนะ
เออเราพริกป่นแล้วก็มาใส่ในนี้
เออแต่สรุปว่าไอเนื้อเนี่ยโอเค
อุ๊ยเนื้ออร่อยอร่อยจริง
อร่อยสุดถ้าไปหาเจอบะหมี่กึ่งรัสเซียก็สังเกตฝาสีชมพูแล้วกัน
คือถ้าถ้าคิดจะกินนะวันหนึ่งประเทศเราเปิดเราไปเที่ยวรัสเซียแม่งหิวว่ะเข้าซุปเปอร์
เออ เออ
คิดไม่ออกจำหน้าพี่โบพี่ไปไว้หยิบสีชมพูผ่านครับ
เติมน้ำเยอะหน่อย ให้มันจางๆหน่อยไม่งั้นไตวายพอดี
คือบอกก่อนนะหยิบสีชมพูแล้วก็ผ่านเลยครับคือคุณอยู่รอดในประเทศนั้นได้เลย
อืม อืม
คือรสชาติแบบคล้ายๆไทยอะไรกินได้อยู่
อืมน่าอยู่น่าอยู่น่าอยู่
อยู่ได้อยู่ช่วงท้ายคลิปนี้ก็พี่ไปโดยภาพรวมสามอันนี้
อืม อืม
ห้าเต็ม
ห้าเต็มเต็มห้าไม่ไม่เอาเต็มสิบมันไม่ต้องเต็มห้าอีกแล้วเทปที่แล้วก็เต็มห้า
อ่ะเต็มสิบอ่ะเท่าไหร่
ให้หกแล้วกัน นี่ให้หกตรงที่มันเข้มข้นนะเนี่ย
อ่าถ้าพี่โบก็ให้เจ็ดแล้วกัน มันไม่ถูกลิ้นตัวเองอ่ะเออแต่ที่ให้
เหรอ นี่เขามีการันตีรางวัลด้วยนะเว้ยทำเล่นไป
ที่พี่โบให้บวกอีกเพิ่มอีกมากกว่าพี่ไปเพราะว่าความที่ว่ามันคือรัสเซีย
อืม อืม
นะถ้าเป็นประเทศในเชิงที่แบบว่าอยู่ในแถบเอเชียบ้านเราเนี่ย
เอเชียบ้านเราเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อ่าถ้าเป็นอย่างนี้นะโอ้โหผมปัดตกเลย
คืออันนี้เป็นโซนยุโรป
ถือว่า อ่าอันนี้ผมนับเป็นโซนยุโรปถือว่าเป็นโซนที่แบบเอ้ยมันมีกึ่งมีน้อยผมปัดให้บวกขึ้นแต่ถ้าอยู่ในโซนบ้านเรารสชาติอย่างนี้นะ
อ่า อืมอืม
เหลือสาม ผมให้แค่นี้
เออ
จบประมาณนี้
โอเค
ต้องบอกก่อนอย่างแรกขอบคุณนะครับลูกเพจของเราที่ส่งมาให้นะครับเมลีแนะนำจริงๆไม่เอ่ยไม่เอ่ยนามเลย
อืม ครับ ไม่เอ่ยนาม
คือแบบส่งมาแล้วก็ฝากถึง
ฝากกันมา
แต่ถ้าใครนะครับอยากจะฝากอะไรให้กิน
อืม
ได้นะครับแต่ขอขอขอมีข้อแม้ขอเป็นข้อแม้เลยไม่เอาของสดนะครับเนื่องจากว่ากว่าเราจะสองคนเจอกัน
ฝากได้ฝากได้ อ่า อืมใช้เวลาใช้เวลา
มันใช้เวลานาน อ่าของสดของแห้งหรือของอะไรที่แบบอย่างเงี้ยไม่เอาขอให้เป็นของสำเร็จรูปเช่นอาหารกระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรืออาหารซองที่แบบว่ามัน
อืม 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 มันสูญญากาศพร้อมทานที่แบบเอาไปอุ่นนิดนึงแล้วกินได้เลยอย่างนั้นอ่ะ
อ่าพร้อมทาน อย่างนั้นส่งมาได้นะครับ
แล้วเก็บได้นานๆหน่อยอ่า
นะอย่างนั้นส่งได้ย้ำอีกทีต้องแบบนี้นะ
อืม แล้วส่งที่ไหนล่ะติดต่อ inbox หลังเพจดีกว่า
inbox inbox หลังเพจสองถ้าแบบไม่เกรงใจไม่อยาก
อ่า
inbox ผูกถุงส่งเหมือนสปริตทอยที่เมกะ
เมกะบางนา
อ่าสปะไม่ใช่
ไม่ใช่ เมกะพลาซ่า
อ่าเมกะพลาซ่าสะพานเหล็กอ่าไปส่งที่
อาซาสะพานเหล็กเออชั้นหนึ่ง
ที่สปิริตทอยได้เลย
อ่าฝากไว้ที่ชื่ออะไรนะพี่ตั้มพี่ตั้มน้องตั้มอ่า
ชื่อน้องตั้มอ่าน้องตั้มฝากน้องตั้มไว้บอกฝากถึงพ่อบ้านฝากถึงพ่อบ้านครับอันนี้ฝากถึงพี่โบครับเอาไปรีวิว
อืม อืมเอาไปห้อยๆหน้าร้านไว้
อ่าไม่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะส่งกลับมานะครับอาจจะออกช้าหน่อยนะครับคิวงานมันมีเยอะ
นะ อืมฮึ
นะครับก็อย่างเนี้ยประมาณนี้นะครับย้ำอีกทีต้องสำเร็จรูปนะไม่มาแบบปุ๊บมาถึงเป็นเนื้อแห้งตากแล้วไม่มีสุญญากาศไม่มีอะไรมาลองชิม
ครับ อืม สำเร็จรูปที่เก็บไว้ได้นานและมีขายตามร้านค้าทั่วไป
เออ
และทั่วไปในประเทศเราหรือต่างประเทศก็ได้ไม่ว่ากัน
อาจจะไปซื้ออะไรกระป๋องของลาวมาเราก็กินให้ดู
อ่า กินได้กินได้เออ
เออก็ลองดูแล้วกันประมาณนี้
มามีกึ่งลาวก็กินได้อ่าแต่ถ้าเป็นเขียดอบแห้ง
อ่า
<laughs> อย่างนี้ไม่เอานะ
หยุดหยุดไป
ฮะ
ยาวมา
มึงอย่าส่งมานะ
อย่าส่งมานะ รู้นะว่าที่ลาวมีตะกแตนอะไรอย่างกูกลัวกลัวจริงกลัวใจลูกเพจกูอ่ะประมาณนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับกด
เออ
subscribe ช่องพ่อบ้านให้หน่อยนะครับให้แกไปถึง
อืม
สามหมื่น subscribe เร็วๆนะครับแกได้มีกำลังใจ
เออ
นะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับที่สำคัญเลย
ไม่อยากเปลี่ยนท่าทีวะ
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มานะครับอยากให้คอมเมนต์มาว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้าง
เออ อืม
มีอะไรบ้างหรือแนะนำให้เราไปซื้อกินก็ได้
อืม อืม
หรือทิ้งลิงก์ Shopee Lazada
อ๋อ
ทิ้งมาเลยในคอมเมนต์เดี๋ยวกดปุ๊บดูปุ๊บ
ทิ้งไปเลย อ่ะ นะน่าสนใจเดี๋ยวซื้อมาเลย
พี่โบเป มาลงให้เลยประมาณนี้นะครับอ่าโอเคสำหรับตอนนี้ประมาณนี้แล้วกัน
ใช่ อ่า แล้วกูจะขจันทำไมวะเนี่ย
แล้วก็จุดที่
แล้วกูจะสั่นทำไม
ก็ไปขึ้นกระดิ่งตลอดแล้วกัน
อ๋อ
โอเคสำหรับตอนหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันแล้ววันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ
แต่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 
นึกว่ามึงจะไม่เต้นโอ้
แต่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 
ไปดีกว่า